สวัสดีครับก่อน
ดีครับ
คิดถึงย่าครับ
ก็กินได้ครับ
ย่าอะไร
ไอ้เจ๋ว
ย่าแป๋วกับย่าอะไร ย่าแป๋วกับย่าอะไร
อร่อย
ฮะ ย่าอะไร
อร่อย
ย่าลื่นแล้วก็ปูอะไร ปูอะไร ปูอะไร
ปู
ปูอะไร
ปู
ปูอะไร จะปูอะไร
ปู
ปูเอียด ปูดิ
เป็นจิเก้า
ใช่ปูเอียดกินข้าว แล้วน้องอะไรนะ
น้องเกล
น้องเกลอะไรแล้ว น้องไอ
ยัง
น้องไอยู อาอาอาอะไร
อะไอ
อาไอกับอาอะไร
ไอยู
ไอยูแล้วก็อาอะไรอีก
อะไอ
อาปาม อาปามบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ให้รวยให้รวย นับแต่วัตถุมงคลละป่าพรมน้ำมนต์สาธุชนมาด้วย กายภาพบำบัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพียงออพูดดิสวัสดีครับ ย่าครับ
แล้วก็
ขอแมคโครครับ
แล้วก็กับ
อยากได้แมคโครครับ
อุดะ
ขอครับ ขอครับ
ลงลง
ลง จบนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ อ่ะพูดก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ย่าครับ
ตาครับกินนะ
ขอแมคโคร ขอแมคโครด้วยครับ ขอแมคโครครับ อ่ะดิ
โกตับ
อืม
ลง
ลงทำไมอ่ะ
ดูจ้ะ
อ๋อดูทางก่อน อ่ะขอแมคโครครับ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ อ้าว
ดูดูได้เจอ
ถ้าอยู่กับย่าได้บิดรถมอเตอร์ไซค์แน่
เจอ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 มือ เออเจอ
รถไปข้าวไปไหนเนี่ย
บิดรถมอเตอร์ไซค์แว้นๆอย่างเงี้ย
เจอ
ไปข้าวไปไหนวันนี้อยู่ไหม
ไปป่ะ
ดูสิไปข้าวอยู่ไหม
อยู่ป่ะ
เพื่อนอยู่ไหมเนี่ย
ไปข้าวอยู่ไหม
อืม
อยู่ไหม
อืม
ดูสิ ไปยังเนี่ยไอ้ข้าวไปยังตื่นยัง
ไม่มีเลย
เนี่ย ตื่นยังเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยโอ้ยังไม่ตื่นเลย ใช่ไหม
พี่ไปข้าวยังไม่ตื่น
ตื่นสาย
อุ้ย น้ำลายไม่เอาไม่เอา
อืม นะ
เพียง
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาเอา อืม
โอ้ยังไม่ได้กินข้าวเลยทอดไข่ให้กันนาน
นี่เพียงเห็นเห็นนู่น
นู่นนู่น
เห็นเปล่า สะพานเปล่า
สะพานอะไรวะ
บันตอง
หืม
บันตอง
สะพานสอง
บันตอง
สะพานไหน
ไปบันอัว
ทำไมเสียงเปลี่ยน
บันอัว
อืม
อืม
บันอัวจะบาน
อ่าไปกับย่าลื่นจริงเลยเนี่ยวันเนี้ย
บันอัว
อืม
บันอัวจะบาน เฮ้
ใจหันนะอุ้ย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 เอออยากกาเปิดกรีดแล้ว เอ๊ะ เปิดได้ไงวะ อืมระวังนะ
ไป
เป็น
นี่ไปไปกับย่าจริงนะครับ
จริงไหม
จริง
จริงจริงจริงโอเค
จริง
โอเคเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
เอาเอา เอารถไปด้วยเยอะๆเลยนะไปกับย่าไปหลายๆวันเลยไปสักสองสามอาทิตย์เลยโอเคไหม
น้ำต้มต้มเลย แอ๊กก็ต้มเลย
เออน้ำจมเลยต้องหัดว่ายน้ำ
เดี๋ยวไปว่ายน้ำกัน
ว่าน้ำต้มแต้มกัน
เออ
ว่ายน้ำต้มเต็มกัน
แต้มแต้มจมแต้มแต้มแต้ม
โอ้โหให้ย่าลื่นดูนี่หล่ออย่าง รอไปหมดเลย
หล่อไหม หล่อปะ
ไปดึงคนเลย
รอสองคนเลยใครรอมั่ง
อืม
ใครรอเพ่งออกกับใคร
เป็นกอ
พ่อกับใคร
กับแม่ กับจาลีน
อ่า
โอ้โห
กับแจ๋ว กับน้อยน้อย กับ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แจลู
แอมหน่อยได้ไหม
ทำไมเสียงเป็น
เอ็ม
แอมแอมแอม
อืม
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น
อินเตอร์เตอร์เตอร์
เราจะพับแขนเสื้อให้จิโกบ้านดอก
โอ้เดี๋ยวต้องแต่งธีมจิโก้แล้วเนี่ยวันจันทร์น่ะ
เอ๊
เนี่ยแหละธีมนี้เลยติดกระดุมคอเพียงไงแล้วเนี่ย
อืม
เอ๊
ใส่แว่นไหมโอ้เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย
อืม
โอ้ยังไม่ถึงไหนเลยเสื้อ
นี่
พี่ต้องเอานะ
อุ้ย
พี่ต้องเอามาบ้านเปล่า อ่ะพูด
แต่งงาน
พ่อคร
หน่อยั
บ
กับ
พ่อครับ
พ่อกับ
ดูตาขำหน่อยครับ
รู้จักงามกับ
อยากดูครับ
อาตูกับ อา
ไหว้ด้วยไหว้ด้วย อืมติดมากเลยครับ อยากดูท่าขำบางคนงงนะครับท่าขำคืออะไรท่าขำคือรถสิบล้อของตาหำ รถสิบล้อของตาหำอยู่หน้าบ้านนะครับ ตาตาหำมีรถอะไรบ้าง มีรถอะไรบ้าง
รถเก๋ง
รถเคนมีรถอะไรอีก
รถดำ
มีรถดำมีรถอะไรครับ
รถตอง
หืมมีรถอะไรนะ
ลง
แม็ก
แล้ว ก็
มีแมคโครด้วย มีรถบรรทุกไหม
มี
ใหญ่ไหม
อะไรแต่
ไม่ใหญ่ เป็นรถแมคโครแท้เอาเป็นรถบรรทุกแท้ อืมแมคโครใหญ่ไหมรถแมคโครตาหำ
อุจักงำ
จุ๊บจุ๊บก่อน
ตู
อ่ะจุ๊บพอดิ โอ้โห บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โหเพราะว่ะ เตงเตงอ๋ออ่ะตีเลย
มีโดนมีโดน รอบ
เออยกมือไหว้เอาไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ระนาดก่อนลูก สาธุอ่าร้องไปด้วยตีด้วยตีด้วยร้องด้วยลูก อ่ะตีด้วยร้องด้วย
เก้า
เอาเร็วๆบทเพลงเลยแล้วเพราะ
เอาเร็วตีก่อนเร็ว
เก่งเก่งโอ้ยโอ้ย เจ ไป
อ๋อเก็บเก็บอ่ะอ่ะขอบอ่าไหว้ไหว้ไหว้ระนาดก่อน ไหว้ระนาดก่อนเสร็จแล้วต้องไหว้ระนาดก่อนลูก อ่ะเร็วไหว้ระนาดก่อน สาธุสาธุเร็ว สาธุอ่าขอบคุณครับลุงกรก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ เดี๋ยว พูดก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุงกร ขอบคุณครับ
ลุงกอน
ลุงกร
ก่อนจึงครับ
ลุงกร ขอบคุณครับ
นะ ที่ที่จึงก่อน
ตี
ๆเออเออดี
จึงก่อน
เออนั่งอย่างนั้นแหละเย็นขาไป
จึงก่อน
โอ้โห
ตีระนาดแต่ลุงกรซื้อให้ไม่ใช่ตีลุงกร
อืม
<laughs> ตีระนาด ตี อ่ะงงงงงง ตีระนาดก่อน สวัสดีครับ
อาจารย์ดีครับ
อ้าว คิดถึงแม่ครับ
อาจารย์แม่ครับ
ตอนนี้เราไปไหนครับตอนนี้เราไปไหนครับ ไปรับใคร
รับ รับ รับแม่
รับแม่แล้วก็รับใครอีก
กับเจ๊
รับเจ้ที่ไหนครับ
โรงเรียน
โรงเรียนใครครับ
แม่
โรงเรียนแม่อันนี้โรงเรียนใคร โรงเรียนใครครับ โรงเรียนใคร
แล้วก็กูวิ่งมีแล้ว
โรงเรียนเจ้ โรงเรียนเจ้ถึงโรงเรียนเจ้แล้วครับ ลองเรียกเจ้ดิ เล่นน้ำลายเดี๋ยว
เจ๊